เลี้ยงเขา
เลี้ยงอะไรบ้างคุณตา
เอาไก่
ไก่หนึ่งคู่
ครับครับ
ทำยังไงครับ
ไก่หนึ่งคู่ก็วางแล้วก็เอาเหล้าเอาเอาน้ำส้ม
อ่า
แค่นั้นน้ำแดงก็บอก
วางที่ไหน
นี่วางไว้นี่เลยนี่ต้นมะขามนี่
อ๋อ ครับผม
แกอยู่นี่ขนาดตาเอาดินมาถมยังตาปวดเอวเลย
อืม อ๋อ
ไปถึงหมอพอดีกลับมาก็มันยังเจ็บให้ยายไปดูดูเขาว่าอย่างนู้นนี่ตาจะถมดินไม่บอกเขา
อ๋อ
พอดีถ้ามันหายจริงๆถ้าแกจริงๆเชื่อนี่ให้มันหายเลยตาค่อยกลางคืนค่อยหายค่อยหายเหมือนแบบนี้ปกติเลยก็รู้
อ๋ อ ใครไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่เนาะ
ครับ
ป้องกันอะไร เท่าที่คุณตารู้สึกป้องกันอะไรบ้างโรค
ป้องกันพวกมันท้องร่วงพวกมันมีโรคแบบไม่กินหญ้าแบบอย่างนู้นนี่อีก
อืม ครับผม ความเชื่อนะคุณตา
ครับแต่ใครไม่เห็นเขาก็จับดูก็ว่าเอ๊ะทำห้อยเอาไว้ทำไมตาก็บอก
ครับผม คุณตาห้อยไว้นานยัง
ครับฮะ
ห้อยไว้นานยัง
นานแล้วสองปีสามปีแล้วนี่
พอห้อยไปแล้วเป็นยังไงบ้างคุณตา
มันก็เลี้ยงวัวมันก็ดีทุกวันเนี่ยแต่ก่อนวัวตาเดี๋ยวก็เชือกมันพันขามันตายปีนั้นเดือนหนึ่งสองตัวเลย
อ๋อ เชือกพันขาตาย
ครับ
ที่ไหน
ที่นี่แหละตา
ในคอกนะ
ครับในคอกตาไม่ได้อยู่เด้
อืมคุณตา
ครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับ เลี้ยงวัวช่วงนี้
มันก็เหนื่อยแหละไม่มีราคาตาว่าจะขายนี่แม่นี้
ไหนขายตัวไหนคุณตา พาผมมาดูหน่อยดิ
นี่
วัวชนไหมนี่เข้าไปนี่
แม่นี้ ตัวนี้มันอยากพวกนี้ไม่เป็นไรอ่ะนี่
ตาจะขายเท่าไหร่ตัวนี้
แม่ลูกนี่นั้นลูกตัวเมีย
อ่า ลูกตัวเมียนะ
ครับว่าจะเอาหมื่นสองไม่ได้เลย
หมื่นสองไม่ได้เลย
ครับเขาให้หมื่นหนึ่งก็ให้อยู่แล้ว
อ้าวแม่ตัวนี้หน้าตานะ
ครับ
แล้วลูกมันอยู่ไหนชี้ผมดูหน่อย
นี่นี่นี่ตัวนี้นี่
ไหน
นี่นี่ตัวมองครับ
อยู่ตรงกลางนะ อ๋อ ลูกตัวเมีย
ครับ
แม่ลูก
ครับ
คุณตาขอหมื่นสอง
หมื่นหมื่นสอง
แต่นายฮ้อยมาให้หมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่งแต่ก่อนแต่ก่อนเขาให้แปดพันเลยนี่ก็ขึ้นอีก
ทำไม ขึ้นราคาให้เป็นหมื่นหนึ่ง
เขาว่าหมื่นห้าร้อยแต่ตามไม่ขายเขามาเมื่อวานหมื่นห้าร้อย
อ๋อ ครับ ถ้าใครอยากได้ไปเลี้ยงคุณตาขอหมื่นสอง
ครับ
คุณตาพอมีเบอร์โทรไหม
ไม่มี
ไม่มีนะ
ครับ
เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรผมให้แล้วกันนะ
นี่มัน ทับแล้วนี่มันลูกงัววัวตัวนี้ต้องปีหน้าต้องคลอดเลยนะ
อย่าบอกนะว่าท้องด้วย
ท้องมันท้องวัวมันเพิ่งทับได้เดือนเกือบสองเดือนแล้วนี่คืรับ
อ ม ก็แสดงว่าสองบวกหนึ่ง
ครับ
ประมาณนั้นนะตานะ
ครับ
หมื่นสองนี่คือคุณตาจะขายเลย
ครับ
อ่าเดี๋ยวผมจะลงขายให้แล้วกันเนาะ
ครับ
ถ้าใครสนใจยังไงโทรมาหาผม ผมจะให้เมียผมอะมาบอกตาว่า
ครับ ครับ
เขาให้ราคาหมื่นสองเนาะ
ครับ
ครับผมสาเหตุที่ขายเพราะอะไรครับคุณตา
ผมจะเอาไปใช้หนี้สหกรณ์
อ่าถึงเวลาที่ต้องใช้หนี้แล้ว
ครับ
แสดงว่าถ้าเกิดว่าเลี้ยงวัว แล้วได้ใช้หนี้ถือว่าถูกต้องแล้วนะคุณตา แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีวัวนี่ผมว่าเรียบร้อยเลยเนาะ
ครับ โอ้ไม่มีอะไรเลย
อืม
เพราะว่ามันเราก็ต้องพึ่งวัวและขนาดนี้แล้วไม่ไม่รู้ไปทำงานอะไรต้อง
ครับผม
เลี้ยง
ตกลงที่มันได้แค่หมื่นหนึ่งหรือหมื่นสองนี่มันคุ้มไหมคุณตา
มันก็ไม่คุ้ม ถ้าใครเอาไปเลี้ยงก็น่าจะพอพอเลี้ยงได้นะ
อืม
เอาลูกมัน
ครับผมวัวพื้นบ้านของเรานี่สักกี่ปีถึงหมดลูกคุณตา
ไม่รู้เลยขนาดมันแก่มาก มันก็ล้มเองแหละถ้าถ้าปล่อยไว้นะ
อ่า
แต่นี่ตาไม่ได้ ตาต้องเอาไปเลี้ยง ปล่อยเลี้ยงมันก็สมบูรณ์หน่อยหากินแบบ
อ๋อครับผมคุณตาเริ่มต้นนี่เลี้ยงวัวพื้นบ้านเลยใช่ไหม
ครับ
ทำไมถึงเลี้ยง
ตั้งแต่ปู่ย่า
ตายาย
คุณพ่อคุณแม่ให้เลย
อ๋อทำไมถึงเริ่มต้นเลี้ยงสายพันธุ์นี้ครับคุณตา
ก็พวกปู่ย่าเขาได้แบบนี้ก็เลี้ยงมาแบบนี้แหละ
อืมแล้วไม่คิดอยากจะเลี้ยงตัวใหญ่เหมือนเขาเลยนะ
ไม่รู้จะอยากได้อยู่แต่ว่ามันก็เลี้ยงตาว่ามันยากยากมาก
<laughs> ยากนะ
เลี้ยงวัวใหญ่นี่มันโอ้เห็นแล้ว แต่วัวขนาดนี้นี่ดีนะตาว่า
อ้วนง่ายนะ
ครับ
อืม
ไหนไหนตัวที่ถึงปีกว่าๆไหนตัวหางดอกนั่นเขา
เป็นยังไงครับคุณตา
เขาอยากจะขอซื้อแต่มันยังกินนมอยู่เลย
อ๋อเขาขอซื้อเท่าไหร่ครับคุณตาวัวหางดอกนี่
มันแปดพันถึงหมื่นเลยตัวเดียวครับแกครับตัวเดียวตัวผู้ตัวผู้ด้วย
แปดพันถึงหมื่นเลยนะ ตัวเดียวนะ ทำไมถึง ทำไมถึงให้ราคาแพงจังเลย
มันตัวผู้มันก็อ้วน มันอ้วนตัวผู้เขาว่าขายง่ายนะ
อืม ตัวผู้ขายง่าย
อืมขายง่าย
ตัวเมียขายยาก
ขายยาก
ครับผมแล้วคุณตาให้กินอะไรบ้างครับทุกวันนี้นี่วัวนี่
ตาก็นี่แหละ เข้ามากินฟางให้ฟางมันกินอาหารอะไรไม่ไม่มีเลย
ครับ ไม่เคยกินมาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว
ครับ
เลี้ยงแบบธรรมชาตินะ
ครับ ธรรมชาติเลย
กินหญ้ากินฟาง
กินหญ้ากินฟาง
แล้วผสมพันธุ์นะครับ
ผสมบางทีก็ผสมเลย มันก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่เนี่ย นั่นตัวหางหางขาวนั่นตาผสมแหละ ผสม
ผสมเชื้อนะ
ครับ
ได้เป็นหางขาว
นี่นี่ตัวนี้ผสมหลอดเชื้อเลยเขาว่าเอาเล่ไหมตา ผมก็ตาก็บอกว่าเอา แต่แล้วมันนี่มันออกมาตัวนี้ครับนี่นี่
เป็นบราหมัน <laughs> ไม่มีชาเล่เลยนะ
นี่ผสมนี่ผสมตัวนี้
อ๋อ
แต่ตัวนี้ไม่แต่อัวอัว พันธุ์มันเยอะตาปล่อยไม่รู้มันท้องมาจากไหนนี่มันออกมามันก็แดงสวยดี
อ่า ท้อง อ่า
ใครเห็นก็โอ้
โอ้ใช้ได้นะตานะ
ครับ
อันนี้น่าจะเป็น Beefmaster นะ
ครับ
เนี่ยนะคุณตานะ อันนี้ท้องธรรมชาตินะ
อืม ครับ
ไม่ได้ผสม
ตา ครับไม่ได้ผสม
อืม ผมว่าผสมไปผสมมานี่
มัน
ถ้าคนผสมไม่พูดความจริงนี่ยากนะตานะ
ครับ
อันนี้มันไม่ใช่ชาโลเล่เลยนะตานะ
ครับไม่ใช่อ่ะ
เป็นวัวบรามันนะ
ครับ
อืมแล้วนี่คุณตาแขวนไว้ทำไมครับนี่
ก็เอาไว้แบบ ป้องกันวัวแหละวัวเป็นโรคเป็นอะไร
ความ
แก้ไปเรื่อยๆเลยตัวโรค
อ๋อความเชื่อของเรานะ <laughs> ป้องกันอะไร
ครับไม่เชื่อ
เท่าที่คุณตารู้สึกป้องกันอะไรบ้างโรค
ป้องกันพวกมันท้องร่วงพวกมัน มีโรคแบบไม่กินหญ้าแบบอย่างโน้นนี่อีก
อืม ครับผม ความเชื่อนะคุณตา
ครับ แต่ใครไม่เห็นเขาก็จับดูก็ว่าเอ๊ะทำ
ครับผม
ห้อยเอาไว้ทำไมตาก็บอก
คุณตาห้อยไว้นานยัง
ครับฮะ
ห้อยไว้นานยัง
นานแล้วสองปีสามปีแล้วนี่
พอห้อยไปแล้วเป็นยังไงบ้างคุณตา
มันก็ เลี้ยงวัวมันก็ดีทุกวันเนี่ยแต่ก่อนวัวตา
อ๋อ
เดี๋ยวก็ เชือกมันพัน ขามันตายปีนั้นเดือนหนึ่งสองตัวเลย
เชือกพันขาตาย
ครับ
ที่ไหน
ที่นี่แหละตา
ในคอกนะ
ครับในคอกตาไม่ได้อยู่เด้ตา
อื ม
พอดีมันแต่เดี๋ยวนี้ก็ก็ดูก็ว่าตาไม่เคยเลี้ยง บอกให้เขารักษาวัวแล้วก็ไม่เคยเลี้ยงนี้ตาเลี้ยงแล้วเขาขอไก่คู่หนึ่งตาก็เลี้ยงให้เขากินแล้ว
ใครขอไก่คู่หนึ่ง
ก็เจ้าที่เจ้าทางเลย ที่เขาดูแลให้ตาเนี่ยเขาตาก็ทุกปีต้องเลี้ยงขึ้นปีใหม่ก็ต้องเลี้ยงเขา
อ๋อ อ๋อ <laughs> เลี้ยงอะไรบ้างคุณตา
เอาไก่
ไก่หนึ่งคู่
ครับครับ
ทำยังไงครับ
ไก่หนึ่งคู่ก็วางแล้วก็เอาเหล้าเอา เอาน้ำส้ม
อ่า
แค่นั้นน้ำแดงก็บอก
วางที่ไหน
นี่วางไว้นี่เลยนี่ต้นมะขามเนี่ย
อ๋อ ครับผม
แกอยู่นี่ขนาดตาเอาดินมาถมยัง
อืม
ตาปวดเอวเลย
อ๋อ
ไปถึงหมอ พอดีกลับมาก็มันยังเจ็บให้ยายไปดูดูเขาว่าอย่างนู้นนี่ตาจะถมดินไม่บอกเขา
อ๋อ
พอดี ถ้ามันหายจริงๆถ้าแกจริงๆเชื่อนี่ให้มันหายเลย ตาค่อยกลางคืนค่อยหายค่อยหายเหมือนแบบนี้ปกติเลยก็รู้ว่าตา
อ๋อ ใครไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่เนาะอืม
ครับผม
แสดงว่าโชคดีที่เราเชื่อนะคุณตาเนาะ
ครับ
เราไม่ปฏิเสธสิ่งนี้เนาะ
ครับครับ
ครับผม แสดงว่าไสยศาสตร์มีจริง
ครับ
คุณตาเชื่ออย่างนั้นนะ
ครับ
อืม แล้วคุณตาคิดว่าเลี้ยงวัวนี่จำเป็นต้องซื้อพวกหัวอาหารซื้อรำให้กินไหม
มันก็ ไม่มีเงินถ้าคนไหนเขามีเขาก็ซื้อให้กินแหละแต่เราก็ประหยัดเอาไว้ซื้อกับข้าวซื้อกาแฟกินดีกว่า
อืม ครับผม
ใช้ เออเวลามันจำเป็นจริงๆมันเป็นไข้ขนาดท้องร่วงนี่ไหนตัวเล็กนั่น
อ่า
ขี้ไหลนี่ตาไม่เอาหมอมาฉีด
คุณตาแก้ไงครับ
ตาเอาเครืออะไรภาษาสวยเขาเอ้บอกไม่ถูกมันมันเอามาขยี้ขยี้ใส่น้ำแล้วก็ใส่แก้วแล้วก็จับ
กรอก
กรอกมันลง
อ๋อ
มันก็หาย
ภาษาสวยเขาเรียกว่าคืออะไร
ไม่รู้เลยลืมแล้วนี่เครือคอเอ๊ะเครืออะไรแต่ถ้าเห็นเม็ดมัน
<laughs> อ๋อ
ตาจะบอกเลยมันจะโอ้มันดีเหมือนกันเลย
มัน อืม ป้องกันโรคท้องร่วงอะไรได้นะ
แต่ ครับครับแต่ตาไม่ค่อยจะฉีดง่ายเหมือนคนอื่นเขาเลยถ้ามัน
วัวของคุณตานะ
ครับถ้ามันท้องร่วงครับตาต้องดูก่อนเออถ้าป่วยขนมันลุกตาฉีดและถ้าท้องร่วงแบบนี้นี่ตาต้องเอาเอาพวกพื้นบ้านก่อน
ป่วยแค่ไหนก็ช่างนะอืม พื้นบ้านก่อน ครับผม
ถ้ามันไม่หายจริงๆค่อย
ค่อยว่ากัน
ค่อยว่า
อ๋อ ไอ้ที่เป็นขนลุกนี่ทำไมต้องฉีดคุณตา
มันเป็นไข้
อ๋อ
วัวดู
ครับผม
มันเป็นไข้
ตัวนี้คลอดแล้วคุณตาก็จับแยกข้างนอก
ครับ
ทำไมต้องแยกไว้ข้างนอกครับคุณตา
เอาเข้ามันยังเล็กเดียวตัวใหญ่มันจะ
อ๋อ
ชนกัน เหยียบ
ครับผม
มันยังเล็กอยู่
อืม ไอ้นั้นแม่แก่เลยไหมคุณตาน่ะ
โอ้ตอนนี้แกแต่ลูกมันเยอะแล้วนี่
<laughs> มันแก่แก่กี่ปีแล้วครับคุณตานี่
ตาบอกประมาณตาซื้อตอเขามาได้นี่
อ่า
ไม่รู้เลยแต่มันเลี้ยงลูกดีนมเวลาลูกกินนมเนี่ยโอ้มันจะลูกมันจะโตเร็ว
อ๋อ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ทำไมถึงว่าวัวกินเลี้ยงลูกดี
อาจจะน้ำนมมันดีแม่ตัวนี้
อ๋อ
กินหญ้าก็กิน
กินง่ายอ๋อ
ไม่เลือกโดยกินง่าย
แสดงว่าแม่พันธุ์วัวนี่ต้องดูตอนเลี้ยงลูกเนาะ
ครับ
ถ้าเลี้ยงลูกดีๆควรที่จะเก็บไว้เนาะ
ครับ
ครับผม
บางทีแม่มันไม่สวยแต่ว่ามันออกลูกมามันลูกมันื
อ ม
ดูเลยโอ้มันสวย
ครับผม
วัวแบบนี้
คุณตาเอาออกเลี้ยงตั้งแต่กี่โมงครับนี่
ประมาณสักไม่ถึงสองโมงตาก็ออกแล้วถ้าวันไหนมันมีงานด้วย
อ๋อ
มีก็ต้องเอาไว้
ครับผม
ต้องให้มันออกไปตากแดด
อืม
ออกไปกินฟางอยู่โอ้
ทำไมต้องออกไปตากแดดเพราะคุณตา
มันช่วงนี้มันหนาวด้วยวัวต้องดู
อ๋อ
แต่มันกินฟางดีกินดี
ดีมาก
ดีแน่นอนเลยมันแถวทุ่งนามัน
อ๋อ กวาดเรียบ
เมื่อกี้มันขนาดเพื่อนเขาฝูงมันเข้าบ้านแล้ว
อ่า
มันไม่อยากเข้าเลยวัวตัวนี้
เนี่ย
มันต้องกลับวนกลับไปกินอีก
อ๋อ
ตาก็รีบมาทำงาน
ครับผม
แบบเอาขี้วัวแบบนี้ทุกปีแหละตาต้องเวลาจะกลับบ้านดูเนี่ยตาต้องไม่ต้องให้เสียเวลาต้องได้ นี่มูลวัวนี่
ไหนตาขนนี่คือตาขุดไว้แล้วใช่ไหม
ครับ
เอาไปใส่อะไร
นู่นไป เททุ่งนาเลยนี่นาติดสระนี่ตาต้องเวลากลับไปต้องได้นะไม่ต้อง
อ๋อ <laughs> ไม่เสียเที่ยวอืม
ครับ
อันนี้คือวันนี้คือกองนี้นะ
ตาต้อง
เอาไปใส่ที่นา
เมื่อเมื่อกี้กลับบ้านเอาเอาอัวเข้าคอกก็กลับไปก็สองสอบแล้วนี่
อ๋อ
นี่เวลาจะพาหลานกลับบ้านก็ต้องได้
ก็อีกสอบหนึ่ง
นี่ต้องได้
อ๋อ ครับผม